วิถีสุภาพบุรุษ คัมภีร์รักสุภาพบุรุษพิชิตใจนางอุดช่องว่างในใจเธอ มา step ที่2ดีกว่าครับคือระยะสัปดาห์ที่2สิ่งที่ต้องปฏิบัตินะครับคือพูดคำว่าสวัสดีครับ นะครับลองพูดพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่คำที่ยากเลยจริงไหมฮะ step ที่2นะครับคุณต้องเข้าใกล้สาวๆมากกว่าเดิมสักนิดครับขณะที่คุณเจอเขาเนี่ยเพราะคุณต้องพูดคำว่าสวัสดีครับให้เธอได้ยินแน่นอนคุณต้องอยู่ใกล้นะครับ คุณอาจจะต้องพูดตอนที่คุณเดินสวนระหว่างทางกับเธอที่มหาลัยหรือเวลาใดก็ตามที่มีโอกาสครับแต่ต้องเป็นโอกาสที่คุณได้พูดทั้งนั้นที่คุณไม่รู้จักกับเธอเลยด้วยซ้ำก็เป็นไปได้ครับดังนั้นถ้าคุณรู้จักเธอเราไม่นับคะแนน วิธีการให้คะแนนนะครับถ้าคุณพูดว่าสวัสดีครับ ให้คุณเขียนลงไป1คะแนนลงในกระดาษนะครับ2นะครับถ้าเธอหันมาสบตาคุณแล้วคุณไม่พูดออกไปให้เขียน0ลงในกระดาษครับผม หมด2สัปดาห์นะครับเอากระดาษที่จดมาดูนะครับถ้าคุณมีเลข1มากกว่าเลข0ถือว่าคุณทำได้ดีครับผม โอเคเรามาต่อเนื่องกันเลยนะฮะด้วยเทคนิค step ที่3นะครับ ในระยะเวลาสัปดาห์ที่3นะครับเมื่อคุณเห็นสาวที่ต้องการแล้วให้เข้าไปคุยกับเธอบางอย่างครับคุณจะเข้าไปคุยเรื่องอะไรกับเธอก็ได้ครับไม่ว่าจะเข้าไปถามเวลาคุยเรื่องหนังสือที่เธออ่านอยู่คุยถามทางอะไรก็ได้ครับที่คุณต้องการแล้วคุณก็เดินจากไป step 3นี้คุณไม่ต้องใส่ใจว่าจะได้เบอร์หรือเปล่าครับคุณแค่เพียงต้องเข้าไปคุยกับเธอเท่านั้นพอ เท่านั้นพอโอเคไหมครับวิธีการให้คะแนนนะครับถ้าคุณเห็นสาวไหนที่คุณอยากจะคุยแล้วคุณเดินเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยคุณได้1คะแนนแล้วนะครับขีดไว้เลยแต่ถ้าคุณมองเธอแล้วเนี่ยแต่คุณไม่กล้าเข้าไปทักเธอไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับให้คุณเขียน0ในกระดาษ ผ่านไปนะครับถ้าเลข1มากกว่าเลข0เกิน10ตัวถือว่าคุณผ่านขั้นตอนที่3ครับ เอาละครับและขั้นตอนที่4นะครับผมสิ่งที่สำคัญคือการพูดคุยทำความรู้จักและขอเบอร์ step ที่4นะครับคุณต้องหาสาวที่คุณต้องการขอเบอร์จากนั้นให้เข้าไปแนะนำตัวพูดคุยพยายามทำให้เขารู้ครับว่าเราเข้าไปจีบแต่อย่าลืมครับว่าทำตัวแบบไม่ซีเรียสแฝงด้วยรอยยิ้มเสมอแล้วสุดท้ายนะครับคุณเข้าไปขอเบอร์เธอเพื่อเอาไว้โทรจีบวันหลังคุณอาจจะพูดไปขอเบอร์ตรงๆเช่นสวัสดีครับผมชื่อตึ๊ดๆคุณชื่อตึ๊ดๆครับ ผมอยากรู้จักคุณครับเบอร์โทรของคุณเบอร์อะไรหรอครับ ขอเข้าไปตรงๆเลยครับไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่ตายนะครับการที่จะผ่าน step นี้ได้คุณต้องขอเบอร์สาวๆให้ได้อย่างน้อย4คนและคุณจะต้องถูกสาวๆปฏิเสธอย่างน้อยมากกว่า10คนชัวร์ๆครับ ดังนั้นคุณทำใจไว้เลยครับว่าถ้าคุณกะโดนปฏิเสธ3คนแล้วคุณยอมแพ้แล้วคุณไม่มีทางผ่านครับเพราะคุณต้องโดนสาวๆปฏิเสธให้ครบ10คนก่อนชัวร์ๆนี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะคุณจะโดนปฏิเสธและคำปฏิเสธเนี่ยแหละจะทำให้คุณเก่งขึ้นครับผมเพราะนี่คือหัวใจของการจีบสาวพอคุณสามารถผ่านขั้นตอนต่างๆได้หมดแล้วรับรองได้ว่าความมั่นใจจะเต็มเปี่ยมครับที่จะเข้าไปพูดคุยกับสาวๆคุณจะมีประสบการณ์มากกว่าผู้ชาย 90% ที่ไม่เคยกล้าเข้าไปคุยกับพวกเธอคุณจะพัฒนาเกมจีบสาวของคุณได้สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับคุณจะเห็นว่าการจีบสาวนั้นเป็นเรื่องที่สนุกสุดๆคุณสามารถจะจีบใครก็ได้ที่คุณต้องการคุณจะไม่กลัวการจีบสาวอีกต่อไปครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านสุภาพบุรุษทุกท่านครับได้ประโยชน์ไหมครับจะบอกนะครับว่านี่คือ basic ขั้นตอนเริ่มต้นครับเรายังมีคอนเทนต์ดีๆอีกมากมายที่จะแบ่งปันท่านสุภาพบุรุษทุกท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันให้ดีครับเพราะเรามีเทคนิคดีๆอีกมากมายครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงกดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ